สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องการปรับแต่งหน้าจอนะครับ ปรับแต่งหน้าจอของ Sketch Up นะ ในส่วนของ Sketch Up นะครับ เราปรับเราได้หน้าตามาแล้ว เราจะไปเลือกเครื่องมือมาใช้งานเราก็ไปที่ Rain View View นี่ครับ ไปที่ View นะ มุมเนี้ย ตัวที่ 3 View เสร็จแล้วก็ไปคลิกตัวที่ Toolbar เนี่ยครับ คลิกเลือก เป็นหน้าต่าง Dialog ขึ้นมาเนาะก็ เราจะเลือกอะไรมาใช้ อันนี้ก็เป็น เครื่องมือของบ้าน SketchUp อันนี้ก็เป็นแคมเมราคือกล้องเนาะก็แพนกล้องอะไรต่างๆทำใช้ไหม ถามว่าใช้ไหมหรืออนาคต ถ้าฝีมือดีๆ ก็อาจจะใช้หน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นไฟล์ IFC เนาะก็เราก็สามารถกำหนดไฟล์ต่างๆ นี่ก็ยังไม่ได้ใช้มือเยอะ เรายังไปไม่ถึงขนาดนั้นเราก็ยังไม่ต้องใช้ มันยังไม่ต้องถึงกันถ้าเราทำ BIM เราก็ต้องไปใช้มันนะครับ นี่ construction ก็นี่ฮะ construction ก็อยู่ประมาณนี้ก็ เครื่องมือก็มีตลับเมตร มีไม้โปร protractor ที่เคย ขอตังค์แม่ไปซื้อสมัยก่อนก็เอาไปหลายบาทนะ drawing ก็คือการวาดนะการวาดต่างๆนะทั้งผมก็มันอยู่ในตัวนี้แหละไอตัวนี้ dynamic component ตัวนี้ใช้ไหม dynamic component ก็ไปเลือกการโหลด component การ attribute หรือไม่ก็โหลดมีเป็น เราทำ component ต่างๆเนาะถ้าคนที่ใช้ก็จะเคยใช้ก็จะรู้ว่าการใช้ component มันง่ายๆนะครับ การปรับตัวเลขอะไรในนี้ได้หมดเลยนะครับนะ การแก้ไข edit เนี่ยแก้ไขต่างเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมติดตั้งเสริมเข้ามา getting start ก็ตัวนี้ ตัวนี้ ก็มีอยู่แล้วมาเครื่องมือบางอย่างมันอาจจะซ้ำกันนะฮะมีซ้ำกัน ผมก็จะใช้เครื่องมือตัวนี้นี่ตัวคือ last to set ก็คือมีครบทุกอย่างเลยตัวเรนเบอร์เนี้ยถ้าเปิด last to set มาปุ๊บพวกเนี้ยผมก็ จะไม่ใช้งานละไม่ใช้งานละมันเยอะเกินไปมันเปลอะเกินไป อาจจะทำให้มันมุมมองนะหน้าจออาจจะ เยอะเกินไปอ๋ออันนี้เป็น location location จำเป็นต้องใช้ไหม location ตัวนี้ ถ้าคนสำหรับทำ contour หรือนำเข้า contour นำเข้าไอตัว location ตัว ดาวเทียมเข้ามาแล้วจะทำ contour ก็สามารถที่จะเป็น toggle tolerance ตัวนี้ได้เลยก็นี่ครับ toggle tolerance อ๋อ tolerance ตัวนี้ก็ไปดู contour ระดับอะไรต่างๆ สูงต่ำของดินอะไรต่างๆนะ เม็ดชูเมนอันนี้ก็เป็นตลับเมตรนะการวัดต่างๆ ผมไม่ใช้ นี่ ก็ผมจะใช้ใน ข้างบน ผมจะไว้ข้างบนนะผมระดับสายตาบางคนก็อาจจะไว้ข้างล่าง ก็แล้วแต่มุมมองว่าทุกคนจะถนัดตรงไหนนะ ไม่ว่ากัน อันนี้อะไรเนี่ยเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรเป็นลักษณะ Principle ดูที่เราใช้ไหมเติมสีเติมหมึกอะไรต่างๆเนาะได้ไหม นี่ Sandbox Sandbox ได้ใช้กันไหมบางคนบอกได้ใช้เนาะการ Copy ตัวการถ่าย ตัวการทำ contour จากระดับที่เรากำหนดเองสามารถใช้ Sandbox ตัวนี้ได้ แล้วก็การ เขาเรียกว่า ถ่ายไอตัวสำเนาถ่ายสำเนาลงบนชิ้นงาน อันนี้ก็จะใช้ตัวนี้นะครับก็แต้มลงไปอะไรต่างๆนี่ นี่ครับ การ depth การอะไรเนาะโอเค อันนี้ก็เป็น section จำเป็นต้องใช้อยู่แล้วตัวนี้ก็คือการเราที่เราเขียนเน่ยเราสามารถที่จะไปกำหนด section อะไรต่างๆได้แล้วนะ section ดูด้านหน้าด้านรูปตัดรูปอะไรได้หมดที่ shadow กำหนดไหมดูที่ว่าเราใช้ไหม ขอโทษนะครับ <coughs> ยังไม่ได้เป็นโควิดนะครับ เป็น shadow คือการให้แสงเงานะแสงเงาตัวนี้ solid ผม solid inspect ตัวนี้เป็น in ตัวนี้เป็นตัว extension ที่ผมโหลดเข้ามาใช้งานเนาะ solid 2 ส่วน solid 2 ตัวนี้ก็ได้ใช้งานsolid 2 ของเขาผมก็นำมาใช้งานsolid 2 นี่ฮะ ตัวนี้ผมใช้งานประจำก็เช่นอย่างเช่นตัวนี้นะฮะก็ อาจจะเดี๋ยวผมอาจจะทำให้ดูเนาะเดี๋ยวแป๊บsolid 2 ใช้งานง่ายไหมก็ปุ๊บ เราใช้กรุ๊ปตัดกรุ๊ปผมปุ๊บผมทำกรุ๊ปเลยนะครับทำกรุ๊ปเสร็จ ผมก็ไป สมมติผมปุ๊บเข้ามานี่ ผมจะตัดตรงนี้ให้เป็นรูปเบรนเนี่ยแต่ผมก็ใช้ตัวนี้มา subtract นี่ฮะมันก็จะตัดกันอัตโนมัติแบบนี้นะครับ ตัดให้เลยนะครับ โอเค นะครับเราไปที่เดิมเราก็มาที่ toolbar เนาะ อันนี้คือหน้าตาของตัว solid solid 2 สไตล์ใช้ไหมสไตล์อาจจะเป็นเราสามารถที่จะกด K ก็ได้นะครับสไตล์จะเอาสไตล์เป็นมีรูปแบบแล้วแต่ว่าเราจะเลือกสไตล์แบบไหน อยากเห็นไส้เห็นพุงก็กดตัว K ในแป้นคีย์บอร์ดนะฮะมันก็จะ เห็นไหมครับเดี๋ยวรอสักครู่ผมกด K เห็นไหมครับมันก็จะเห็นเส้นปะด้านในเห็นไหมครับกดตัว K กลับก็นี่ครับการกดเนี่ยเห็นไส้เห็นพุงก็ได้หมดมีรูปปะ รูปปะมีสันฐานด้านล่างที่เราจะมองเห็นใช่ไหมครับกดนี่ฮะ เห็นไหมครับ เราสามารถทำได้เนาะโอเคเรามาต่อมาที่ toolbar ก็ ตัวนี้ Timber Timber ก็เราไปต่อ Connect กับไอตัวบริษัทเขามีข่าวมีอะไรฝากข้อมูลอะไรต่างๆใครที่ยังไม่ถึงกันก็ยังไม่ต้องนะครับก็ใช้เบื้องต้นอันนี้เป็น extension vertex ในการต่อเส้นต่ออะไรนะครับนี่ view ใช้ไหม view ก็น่าจะใช้คือรูปด้านรูปตัดอะไรต่างๆเนาะได้ warehouse คือตัวนี้ ที่เราจะโหลดพวก extension หรือต่างๆ หรือโหลดพวก extension ก็ดี extension warehouse หรือจะเป็นตัว 3D warehouse นี่เป็น warehouse อยู่นี่นะครับ อันนี้เป็น extension ที่ผมนำเสริมเข้ามานะครับ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> เมื่อปรับเนี่ย เอ๊ะทั้งผมทำไมมันรูปตัวเล็กๆใช่ไหมฮะ ผมก็มี option เสร็จ เมื่อก่อนใหญ่โตมโหระทึกเนี่ย มันจะกินพื้นที่แล้วก็มันก็ดูไม่ smooth ไม่ smooth ไม่เรียบไม่อะไรต่างๆผมก็มาปั๊บนี่เห็นไหมกดตั้งหนึ่งทีก่อนใช่ไหมกดหนึ่งทีเสร็จ เรียบร้อยเลย แล้วก็ปรับให้มันดูน่าใช้น่ามองนะ แล้วเขาหน้าจอเหมือนหน้าเราหล่อๆหน่อยใช่ไหม เราก็ ปั๊บละ reset reset all โอเค yes เข้าไปกด close เนี่ยปิดเรียบร้อยก็จบมันนะกระบวนการของการปรับตั้งหน้าจอนะ ปรับตั้งหน้าจอไม่ยากใช่ไหมครับโอเคนะครับ เราปรับตั้งหน้าจอกันไปเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปก็จะเริ่มการเขียนได้เลย แต่คลิปนี้ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ